สลับสีขาวดำขาวดำ
มีการจัดสีแล้วมีแดงโดดมาหนึ่งอัน
แดงปิดท้าย
เฮ้ยนี่ไงพี่เบสเนี่ย เฮ้ย
อุปกรณ์ประกอบการแสดงเหรอจ๊ะ
เก่งนะ20 นาทีนะคิดอะไรเยอะแยะนะ
ไม่มีการสอนเลยจริง
เอาเลยสดๆเงี้ยมันเลย โอ้โห หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว สบายแล้วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่น
เปิดคอร์สพิเศษอ่ะ
ไม่ค่ะ
ที่โรงเรียนเสร็จอ่ะ
ก็ปิดเทอมค่ะทำ
วันนี้จะพังเดี๋ยวนี้โดนทำ
วันนี้
I do I
เปิด
พร้อมยัง คนดูพร้อมแล้ว ต่อไปเป็นการแสดงละครเรื่อง Academy Fantasia ปี 2 นะครับจาก5นักล่าฝันสุดท้ายที่เหลืออยู่ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับทุกคนปรบมือให้กำลังใจ
ณบ้าน AF2 ในบ้านหลังนี้ก็มีเด็กนักล่าฝันทั้งหมด 12 คน ที่ได้เข้าร่วมกันมาล่าฝัน และในมุมแห่งหนึ่ง ก็มีนักล่าฝันอีก2 คนอีกมั้ง
เฮ้ยโอ๋ก็เขียนลายมือสวยเหมือนกันเนาะ แผ่นแรกโอ้โห ลายมือไกลเขียวมากเลย แล้วตอนนี้โอ๋ไปไหนเนาะ ไหนไปนอนแล้วมั้งพวกเราเข้านอนแล้วเนาะ
นอนเถอะจะนอนแล้วเนี่ย
มาสักทีถึงแล้ว เป็นไรโอ๋ร้องไห้ทำไม
โอ้ยไม่มีอะไรโอ้ยไม่มีอะไรรักออฟทำไมไม่ไปนอนคิดกับเพลงอะสิ
โอ้อะไรต้องเปลี่ยนเรื่องเลยเครียดกับเพลงใช่ไหม
โอ้ไม่ได้เครียดอะไรหรอกโอ้ก็แบบ นี่แหละโอ้ ซ้อมยังจำไม่ได้เลย
ไหนลองร้องให้ฟังดิ
โอ้จะฟังจริงเหรอ โอ้แล้วทำไมออฟไม่ไปซ้อมเพลงของตัวเองอะ
ดึกมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็นอนได้แล้วเดี๋ยวร้องให้ฟังหน่อย
โอ้เครียดจริงๆนะมากเลย
อย่าเครียดกับเพลงสิเนี่ยมานั่งคุยกันก่อนสิ นั่งคุยกันก่อน
มันไม่น่ามาเถอะ
นั่ง ผม ออฟว่า
ตกลง
โอ้ว่า เครียดมากไปแล้ว แล้วในเพลงนะการเต้นอะไรแบบ
ไม่โอ้ก็อยากทำให้มันดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่โอ้ใฝ่ฝันเข้ามาแล้วโอ้ก็อยากจะทำให้มันดีแล้วมาเจอเพลงโอ้เครียดมากเลย จริง
โอ้ลองเต้นให้ดูสิที่ครูเป็ดเขาสอนมา
โอ้ก็เครียดมันเต้นท่าเต้นก็ยาก
เต้นยังไงอะ
โอ้ก็เต้นที่แฟนด้วยทำไมต้องมาเต้น
ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องโชว์
โอ้ก็จะเต้นแบบ แดงไม่ใจดิจ้า ลอย ใจดิจ้าผมเครียดจริงๆนะเนี่ย
อย่าร้องไห้เลย เวลานี้แล้วพรุ่งนี้ก็เต็มที่นะ
โอ้ทำให้มันดีที่สุดแต่โอ้กลัว
ไปนอนได้แล้ว ไปนอนได้แล้วนะเป็นห่วงสุขภาพนะ
ขอบใจมากนะ
รักษาสุขภาพด้วย
และหลังจาก วันนั้นวีคแรก โอก็เป็นคนที่จากเราไป ซึ่งมีออฟเป็นเทรนเนอร์ week สอง week สอง
ลูกสอง
ในสัปดาห์ต่อมาพวกเขาก็ได้ฝึกและ เรียนกันอย่างหนักเพื่อทำโจทย์สัปดาห์ต่อไป
และเช้าวันนี้
และ เช้าวันรุ่งขึ้น
เอาเด็กๆครับ ทำใจให้สบาย วันนี้ เป็นวัน อาสาฬหะ ครูอยากให้เด็กๆได้ออกไปนอกบ้านหน่อยตามมาครับ
ครูก็จะทำอะไรนอกบ้าน
เช้า
เช้ากู้จะตาย
พักมา
เป็นไงครับเด็กๆวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งครูก็อยากให้ พวกเราทุกคนได้มีโอกาสได้ตักบาตรเป็นสิริมงคลในชีวิต เดี๋ยวครูจะให้มี บาตรแทนและเป็นคนแรก ไหว้พระครับ พูดเดี๋ยวมือ
คุณนุครับ
ครับ
ขอบคุณคุณนุมากนะครับที่ วันนี้ ทำให้มิวคิดขึ้นได้ว่า เมื่อมิวอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วมิวนึกขึ้นได้ว่า เราเข้ามาทำอะไรกัน
ดีครับ
ผมต้องขอบคุณคุณนุจริงๆครับ
แล้ว มีคิดยังไงเอ่ย ได้ตักบาตรวันนี้
ก็ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคน ตั้งใจ ทำกันให้เต็มที่ครับ
ดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ดีครับเด็กๆจำไว้นะครับว่าเรามาทำอะไรกันในบ้าน แล้วก็อยากให้วันนี้เป็นวันแห่งความทรงจำของเรา นะครับ เข้าบ้าน
ขอบคุณมากครับคุณนุ๊กขอบคุณมากครับ
และ ตัดฉากไปที่ วันคอนเสิร์ต
ที่สาม
วีคที่สอง ซึ่งในขณะนั้นเอง
หลังจาก
นิวได้จากเราไป และเรามีเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งนำความเศร้ามาให้แก่น้องโจ
คุณนุ๊กทำไมต้องเป็นมิวด้วย
มันเป็นโจ
ทำไมต้องเป็นมิวด้วยคุณนุ๊ก
ของ character เลยเหรอ
เลยโอ๊ย ออฟต้องอยู่ในห้องน้ำก่อนเดี๋ยวครูยังไม่มา ออฟอยู่ในห้องน้ำก่อน
เข้าไป
เป็นโจ
เมื่อกี้อยู่บนนั่นเลย
ไปอยู่ตรงนั้นไป
เป็นโจใครเป็นโจ
อยู่ไปที่ก่อน
เป็นออฟเป็นออฟ
เป็นออฟ อยู่นี่หันหน้าดู
เอาแล้ว เอาแล้ว
ทำไมต้องมีมิวด้วยคุณนุ๊ก
อย่าร้องไห้
คุณนุ๊กครับ มันมิวด้วยมิวน่าจะมีโอกาสมากกว่านี้นะ
โจใจเย็น
ครับ
เข้าห้องน้ำ
ว้าย
โจมาโจมา ออฟไม่ไหว
เป็นไรโจ
มันต้องเป็นมิวด้วย
เขาเข้าน้ำอยู่เลยครับ เขาเดินออกมา ออกมาดูพี่เขาหน่อยเร็วพี่เขา
โจ
ทำไมต้องมิวด้วย
ใจเย็นเกม ครูเข้าใจครูเข้าใจ นะใจเย็นนะ
ผมเข้าใจได้แล้วครับ
ออกไปหาเพื่อนๆข้างนอกเพื่อนๆรออยู่
ครับ
โอเคนะ
ครับ
เป็นไงบ้างออฟ ห้องน้ำอยู่สุด
ก็ตกใจครับ
พี่ขอโทษจริง
แล้ววีคที่สองก็ผ่านไปเข้าสู่วีคสามพวกเราที่เหลือทั้ง10 คน และเช้าวันรุ่งขึ้นเรียนไว้
สวัสดีครับคุณกา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี สวัสดีนักเรียนทุกคน
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณเกียรติด้วย
นี่จะขอบคุณครูบีดูรู้ป่ะ
ขอบคุณคุณกาด้วยครับผมวันนี้มาแจกโจทย์นะครับ
ใช่ก็โจทย์ก็ดีนะ
เอานั่งก่อนครูบีนั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะคุณการ
ครูบีครูปุ้มนั่งก่อนครับระวังเดี๋ยวโดนแว่น แล้ว วันนี้ครูมาแจกโจทย์นะครับ
ขอบคุณจ้ะคุณเป็ด
ทีมแต่ละ
หน้าบอลมันตีกาขึ้น เที่ยวไปได้ นักเรียนใหม่ของเรานี่หน้าแตกเนาะ
แล้วครูบี วันนี้ไปซื้อหมูมา
โอเคไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้ เราต้องรักษาสุขภาพนะคะเสียงเนี่ย
ครับ วันนี้ใช้เสียงเยอะ
บอยก็
ครูไปส่งหลานเมื่อไหร่
อะไร บอยก็ นอนเยอะอยู่นะ เปรี้ยวก็
ใช่นะคะรักษาเสียงค่ะพี่
แต่เปรี้ยวเนี่ยเป็นเด็กที่มีพัฒนาการก็ดี ร้องไห้ทำไม ทำอะไร
นี่วันนี้จะมาแจกโจทย์นะ
การอยากจะทำจะต้อง
ใจเย็น
เดี๋ยวเป็นครูบิ๊ก
มาคุยกันอยู่ได้
นี่เพลงอะไร
นี่ บิ๊กด้วยไอพอด นี่ใครยังไม่ส่งไอพอดบิ๊กอะ เอามาเร็ว
หมูต้ม
โอ้ยแล้ววีที่แล้ว พี่สงสัยจะไม่ได้อยู่ต่อ
จริงเหรอ
พูดอย่างนี้แหละ แต่ผู้คนร้องสงสัยจะ ไม่อยู่แล้วกันดีกว่า
แล้วเหตุการณ์
แล้ววีที่สามก็ผ่านไป
โอ้